เฮาก็มาฮอดวัดแล้วพี่น้อง <laughs> หลวงพ่อถามว่าจะเอาจัง ทานจ้ะ ขออนุญาตขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตสายภาพสาธุดังๆ สาธุดังๆ สิพาอายุทรงบุญสิพาเฮาขึ้นสวรรค์พี่น้องบุญสิพาเฮาขึ้นสวรรค์เนาะ เอ่อสวรรค์ตรงใดสวรรค์อยู่ในใจจ้ะ ใจดีใจสบายก็เป็นสวรรค์ใจบ่ดีก็เป็น <laughs> เป็นเป็นนรกเป็นนรกนะถ้าใจได้เลย
วันนี้ศาสตร์เหรอ ศาสตร์ไหมวันนี้
จ้ะ
ศาสตร์ลาวอ่ะวันนี้
มันไม่ไม่ทราบว่าศาสตร์ลาวไหมแต่ว่าเขาเรียกว่า เออผมทำ ทำไปทุกๆวันจะทำไปทุกๆวัน พระคือสิบมาพี่น้อง ก็เลยนั่งมอเตอร์ไซค์พ่วงรับจ้างไปวัด สาธุพนมมือจ้าสาธุ สาธุ สาธุสวัสดีจ้า จ้า จ้า สำหรับกับข้าวอาหารโมทนาสาธุบุญร่วมกันจ้า เขาก็มา มาวัดแล้วก็มากราบพระไหว้พระจ้ะเนาะ <laughs> มากราบพระไหว้พระนะเป็นบุญบุญแจกข้าว ก็บ่ได้ไปวัดดอกอาศัยว่าใส่บาตรหน้าบ้านเฮาเนาะพระเพิ่นมาบิณฑบาตซุมื้อล่ะเนาะ นี่ ทานจ้ะ ขออนุญาตขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตสายภาพสาธุดังๆ สาธุดังๆ ใจบ่ดีก็เป็นนรก <laughs> สวัสดีจ้ะนะ เฮ็ดบุญเฮ็ดบุญระลึกนึกถึงคุณพ่อคุณแม่คุณบิดามารดานี้เหมือนกันจ้ะ เนาะเราก็อย่าไปห่วงแต่งาน จนที่ สาธุพนมมือจ้าสาธุ สาธุ สาธุ
เออตอนเย็นเขามีสวดมนต์นะ
คือว่า คลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมนะจ้า ขอบคุณมากจ้า เอาบุญฝากทุกคนจ้าสพน้ำกัน
อภิวาทนาสีเลสเนจังวุฒาปจายโน
เนาะ เอ่อสวรรค์ตรงใดสวรรค์อยู่ในใจจ้ะ ใจดีใจสบายก็เป็นสวรรค์ใจบ่ดีก็เป็น <laughs> เป็นเป็นนรกเป็นนรกนะถ้าใจบ่ดีก็เป็นนรก สวัสดีจ้ะ เฮ็ดบุญเฮ็ดบุญระลึกนึกถึงคุณพ่อคุณแม่คุณบิดามารดา
จัตตารโอธรรม วัฏันติ
โมทนาสาธุบุญร่วมกันจ้า เขาก็มา มาวัดแล้วก็มากราบพระไหว้พระจ้ะเนาะ <laughs> มากราบพระไหว้พระนะหน่อยมีหลายเขาก็เฮ็ดเขาก็ทำเขาก็ทานเนาะ อย่ามีเงินน้อยอย่าคอยวาสนาเด้อพี่น้องอย่าคอยวาสนา ให้เฮ็ดให้ทำอยู่เรื่อยๆบุญกุศล บุญน้อยก็ทำอย่ามีเงินน้อยอย่าคอยวาสนาเนาะสะสมบุญวันละเล็กละน้อยก็จะเติมจะเต็มเหมือนกันเหมือนกับเราหาเวลานาทีสวัสดีจ้า น้อยก็ทำอย่ามีเงินน้อยอย่าคอยวาสนาเนาะสะสมบุญวันละเล็กละน้อยก็จะเติมจะเต็มเหมือนกันเหมือนกับเราหาเวลานาทีทำทำไปทุกๆวันจะทำไปทุกๆวัน พระคือสิบมาพี่น้อง ก็เลยนั่งมอเตอร์ไซค์พ่วงรับจ้างไปวัด บรรยากาศโดยรอบของวัดจ้ะ บรรยากาศโดยรอบของวัด มาถึงวัดแล้วจ้ะมาถึงวัดใหม่อัมพรแล้ว
อืม
บาทใส่บาทหลวงพ่อเลยจ้า ใส่บาทหลวงพ่อเลยจ้ะ บุญเขาตั้งใจแล้วก็ได้แล้วเนาะ นั่งมอเตอร์ไซค์พ่วงไปวัดก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งพี่น้อง เนาะ เออสวรรค์ตรงใดสวรรค์อยู่ในใจจ้ะ ใจดีใจสบายก็เป็นสวรรค์ใจบ่ดีก็เป็น <laughs> เป็นเป็นนรกเป็นนรกเนาะถ้าบุญบุญแจกข้าวเนาะ
อ๋อบุญแจกข้าวนะ
ไอเขาเรียกว่าทำบุญดาวประดับดินอะไรนั่นน่ะจ้ะ
บุญ อ่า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 ดาวประดับดินใช่
<laughs> จ้ะ นี่ก็จะรับพรนำกันเด้อพี่น้องรับทานจ้ะ ขออนุญาตขออนุญาตนะคะขออนุญาตถ่ายภาพสาธุดังๆสาธุดังๆจ้ะ จ้ะ จ้ะ สำหรับกับข้าวอาหาร นี่ก็ผ่านศาลเจ้าสูงเนินของเราจ้ะ บ้านก็อยู่ติดใดก็บอกว่าเอาแบบด่วนๆคือว่าบ่ต้องบ่ต้องรอถวายจังหันเนาะเขาก็มาใส่บาตรใส่บาตรหลวงพ่อเลยจ้า
อืม
ใส่บาตรหลวงพ่อเลยจ้ะ บุญเขาตั้งใจแล้วก็ได้แล้วเนาะ
เออตอนเย็น
คือว่า คลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมนะจ้าขอบคุณมากจ้าเอาบุญฝากทุกคนจ้า
อายุวันโนสุขังพลัง
สาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะเอา บุญฝากเพื่อนๆทุกคนนะจ้าอนุอนุโมทนาบุญร่วมกันนะจ้าเพื่อนๆวันนี้ก็มา พบกัลยาณมิตรญาติธรรมของเราที่วัดใหม่อัมพรเนาะ รอใส่บาตรหน้าบ้านเดี๋ยว นั่งมอเตอร์ไซค์พ่วงไปวัดก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งพี่น้อง ทีนี้เหมือนกันจ้ะ เนาะเราก็อย่าไปห่วงแต่งาน จนที่หน่อยมีหลายเฮาก็เฮ็ดเฮาก็ทำเฮาก็ทานเนาะ อย่ามีเงินน้อยอย่าคอยวาสนาเด้อพี่น้องอย่าคอยวาสนาให้เฮ็ดให้ทำอยู่เรื่อยๆบุญกุศล เฮาก็มาฮอดวัดแล้วพี่น้อง <laughs> หลวงพ่อถามว่าจะเอาจังของเขาเนาะ ที่ได้ จากไป เราก็ทำบุญเสริมบุญเติมบุญนี้ก็เป็นของเราจากบุญนี้ก็เป็นของเรามีมาก นั่งมอเตอร์ไซค์พ่วงไปวัดก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งพี่น้อง เราที่นี่คิดว่าเพิ่นที่ยากฝนปะเนาะก็เลยมาวัดจ้ะ
มาโลดได้เป็นหมู่กันเนี่ยมากินข้าวน้ำกันตอนเช้าน่ะ
จ้ะนั่นแหละ ก็ใส่บาตร ใส่บาตรเพิ่นแล้ว และสู่ก็เตรียมอาหาร ไว้รอใส่บาตรรอพระคุณเจ้ามาเนาะรอพระคุณเจ้ามาบิณฑบาต มื้อนี้ก็ ทานจ้ะ ขออนุญาตขออนุญาตนะคะขออนุญาตสายภาพสาธุดังๆสาธุดังๆ
สาธุ
พอนำกัน
อภิวาทนาสีเลสเนจังวุฒาปจายโน
เนาะ เอ่อสวรรค์ตรงใดสวรรค์อยู่ในใจจ้ะ ใจดีใจสบายก็เป็นสวรรค์ใจบ่ดีก็เป็น <laughs> เป็นเป็นนรกเป็นนรกนะถ้าสิพาอายุทรงบุญสิพาเฮาขึ้นสวรรค์พี่น้องบุญสิพาเฮาขึ้นสวรรค์บาทใส่บาตรหลวงพ่อเลยจ้า
อืม
ใส่บาตรหลวงพ่อเลยจ้ะ บุญเฮาตั้งใจแล้วก็ได้แล้วเนาะสวัสดีจ้า ขออนุญาตขออนุญาตนะคะขออนุญาตสายภาพสาธุดังๆสาธุดังๆหน่อยมีหลายเฮาก็เฮ็ดเฮาก็ทำเฮาก็ทานเนาะ
สาธุ
อย่ามีเงินน้อยอย่าคอยวาสนาเด้อพี่น้องอย่าคอยวาสนาให้เฮ็ดให้ทำอยู่เรื่อยๆบุญกุศลบุญบุญแจกข้าวเนาะ
อ๋อบุญแจกข้าวนะ
ไอ้เขาเรียกว่าทำบุญดาวประดับดินอะไรนั่นน่ะจ้า
บุญ อ่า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 ดาวประดับดินใช่
จ้ะ นี่ก็จะรับพรนำกันเด้อพี่น้องรับ และสู่ก็เตรียมอาหาร ไว้รอใส่บาตรรอพระคุณเจ้ามาเนาะรอพระคุณเจ้ามาบิณฑบาต มื้อนี้ก็
เออตอนเย็นเขาไปสวดมนต์นะ
คือว่า คลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมนะจ้าขอบคุณมากจ้าเอาบุญฝากทุกคนจ้า มาถึงวัดแล้วจ้ะมาถึงวัดใหม่อัมพรแล้ว
สาธุด้วย
อนุโมทนาบุญร่วมกันนะจ้าเพื่อนๆวันนี้ก็มา พบกัลยาณมิตรญาติธรรมของเราที่วัดใหม่อัมพรเนาะ รอใส่บาตรหน้าบ้านแล้ว บรรยากาศโดยรอบของวัดจ้ะ บรรยากาศโดยรอบของวัด วัดบ้านก็อยู่ติดวัดเนาะ บ้านก็อยู่ติดวัด นี่ก็เลี้ยวทางเลี้ยวเข้าวัดแล้ว เขาที่นี่คิดว่าเพิ่นที่ยากฝนปะเนาะก็เลยมาวัดจ้ะ
มาโลดได้เป็นหมู่กันเนี่ยมากินข้าวน้ำกันตอนเช้าน่ะ
จ้ะนั่นแหละ ก็ใส่บาตร ใส่บาตรเพิ่นแล้ว
ตอนเย็นมาสวด
ทานจ้ะ
ก็นอน จ้ะ
ขออนุญาตขออนุญาตนะคะขออนุญาตถ่ายภาพสาธุดังๆสาธุดังๆ
สาธุสาธุด้วย
อนุโมทนาบุญร่วมกันนะจ้าเพื่อนๆวันนี้ก็มา พบกัลยาณมิตรญาติธรรมของเราที่วัดใหม่อัมพรเนาะ รอ